แม่นกออกมาเคลื่อนไหวฟาดเดือดหมายถึงใคร จะทำอะไรอย่าอคติ อย่าเอาแต่ชนะนึกถึงลูกนึกถึงผ้าขาวให้มากๆ เกิดอะไรขึ้นวันนี้พี่น้องคะมื้อนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟัง และวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอาย จากข้อความจากคำพูดที่ได้กล่าวมาเนาะว่า เออ แม่นกหมายถึงใครกับเรื่องราวนี้ เพราะว่าได้ไปเจอมาก็คือหลากหลายนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่นกก็คือเป็นแม่เนาะของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะ ที่คอยออกมา อ่า ออกมาพูดบ่อย แต่ก็ไม่บ่อยกับประเด็นในเรื่องราวนี้ คือนานๆครั้งที่จะออกมาพูด แล้วแต่ละครั้งที่ออกมาพูดคือแบบโอ้โห ร่ายยาวค่ะ สาวไอกับเหตุการณ์ในวันนี้นั่นเองค่ะ
จ้ะ อืม
อืม
คือแม่นกก็เป็นคนหนึ่งที่จริงๆก็ไม่ค่อยมาพูดเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็
แม่นค่ะ
มีออกมาแสดงความคิดเห็นบ้างก่อนหน้านี้ก็คือแม่มาไลฟ์นะคะ พูดถึงเรื่องของลูกนะคะ เรื่องบอสบิ๊กนี่แหละ ก็คือแบบหลายๆคนก็ทราบกันดีเนาะว่าดราม่าช่วงนี้คือถาโถมเข้ามาเยอะแล้วก็ดราม่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละมื้อแต่ละ day เนี่ยหลายแห่งค่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องลูกระหว่างน้องโตเกียวกับน้องนาริตะเนาะซึ่งแม่นกก็เคยพูดในไลฟ์นะคะว่าเนี่ยฝากถึงนะคะสื่อข่าวหรือว่าเพจดังหลายๆเพจเนี่ยหยุดโจมตีทั้งพ่อทั้งแม่เขาซะอืม
ค่ะ
อะไรที่มันไม่จริงหรือว่าใส่ร้ายจนเกินไปจนเกินเหตุเนี่ยให้หยุดพฤติกรรมนี้ซะสงสารหลานนั่นก็คือสงสารน้องนาริตะน้องโตเกียวนะคะไม่อยากให้เขามารับรู้เรื่องราวต่างๆทั้งที่บางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงซะด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
อืมและแม่นกเองนะสาวคำพลอยก็ยังพูดในไลฟ์นะว่าแม่เนี่ยคือไม่ได้เข้าข้างใครแต่ยังไงก็ต้องยืนข้างลูกเนาะก็คือยืนข้างบอสบิ๊กเหมือนเดิมนั่นแหละ
ค่ะ
อืมจ้ะแล้ว
ก็โดยรวมเนาะ โดยรวมก็คือสงสารเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้องขา
ใช่ค่ะแล้วแบบคือต่อมาเนี่ยก็เหมือนว่าแบบคือครั้งนั้นที่แม่นกไลฟ์เนี่ยคือเอาใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเยอะอยู่นะคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะสาวคำพลอยว่าเห็นด้วยกับแม่นกแม่นกพูดถูกใจมากนะคะเออแม่นกพูดได้ดีใช่นะคะสงสารหลานสงสารเด็กนะวันนี้คือสาวคำพลอยแม่นกก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกครั้งใช่ปะ
อืม ใช่ค่ะ ประมาณช่วงนี้แหละ ช่วงบ่ายๆนี่แหละ
อ่า
ทางแม่นกน้อย ทางแม่นก ขออภัยค่ะ ทางแม่นกเนาะได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาว ออกมาโพสต์ แล้วแต่ละโพสต์แบบโอ้โห แฟนคลับอย่างเรานะคะ ได้ไปอ่านรู้สึกโอ้โห จุกเลยกับคำพูดแต่ละคำพูดพี่น้อง
อืม
ก่อนอื่นนี้นะคะ โพสต์แรกเลยเนาะ เป็นโพสต์ของทางแม่นกโตเกียวมิวสิคค่ะ
อืม
ออกมาโพสต์โพสต์แรกบอกว่า
อืม
พ่อลูกควรได้รับ ควรได้เจอกันอย่าปิดกั้นด้วยเหตุผลนานาอย่าเอา
อืม อืม
อยากเอาชนะนึกถึงผ้าขาวบังเดอร์
อืม
อืม พ่อลูกควรได้เจอกันอย่าปิดกั้น อืม ด้วยเหตุผลที่แบบว่าอยากจะเอาชนะกัน
อืม
นึกถึงผ้าขาว นึกถึงลูกทั้งสองคนบ้าง
ปิดกั้นเนาะ
อา
พ่อลูกควรได้เจอกัน ปิดกั้น อ่ะ
อืม อย่าปิดกั้น
โพสต์ต่อมาจ้ะ
ค่ะ โพสต์ต่อมาค่ะ โพสต์ต่อกันเลยเนาะ บอกว่า ฉันผู้หญิงที่หย่าร้างหลายครั้ง ฉันบ่เคยปิดกั้นให้พ่อลูกเจอกัน
อ
อา อันืนี้คือเป็นโพสต์ที่สองค่ะ
ม
แล้วล่าสุดเป็นโพสต์ที่สามเนาะพร้อมกับรูปภาพที่ทางแม่นกได้ทำการกอดลูกๆของเพิ่นเนาะ
อืม จ้ะ อืม จ้ะ
พร้อมกับข้อความที่บอกว่า ถึงฉันจะเลิกกับพ่อของลูกไปแล้ว พ่อไม่เคยปิดกั้น ต่างคนต่างใช้ชีวิตค่ะ ถ้าฮักลูกควรคิดค่ะ บ่แม่นเห็นแก่ตัว เซิงเขาแล้ว ออกมาแล้วควรคิดค่ะ
อืม
อย่าเห็นแก่ตัว เด็กเด็กก็คือลูกลูก ชีวิตลูกลูกเขาต้องไปต่อจ้า
อืม
มึงเข้าใจบ่ อย่าเอาชนะ ขอย้ำนะว่า อย่าเอาชนะกันเลย กูผ่านมาหมดแล้ว สุดท้ายเราก็ต้องทำเพื่อลูก ตอนนี้กูเว้าพื้นคนข้างบ้านอยู่ มาฟ้องกูแหน่ กูอยากมีคดีความ เพื่อนบ้านมึนคัก
อื
อืม
ม คืออันเนี้ยคือแม่นกก็ออกมาโพสต์แบบสามโพสต์แบบรัวๆเลยเนาะ
ประมาณนี้
สาวคำพลอยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของ
แม่นค่ะ
อ่า ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะคะ ก็คือ
อืม
แน่นอนว่าหลายๆคนก็ต้องโยงอยู่ดีนะคะ พี่น้องคะก็ต้องโยงไปถึงนะคะ
แม่น
คุณแพรวพราวแสงทองที่หลายๆคนก็ทราบกันดีเนาะว่าน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเนี่ยหลักๆเลยจะอยู่กับป้าแจ๋วแล้วก็อยู่กับคุณแพรวพราวแสงทองเป็นคนดูแล แต่ณตอนนั้นที่จำได้นะคะ ใครที่ได้ติดตามข่าวก็คือข้อตกลงในสัญญานะคะ ตามกฎหมายด้วยนะ ก็คือ
ค่ะ
เด็กทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ในการดูแลของแม่เป็นหลัก
อืม
ส่วนคุณพ่อเนี่ยก็คือจะสามารถมารับลูกในวันที่ เอ่อ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับช่วงปิดเทอม
ค่ะ
ใช่ไหม สาวคำพลอย
ใช่ค่ะ
เออ คืออันเนี้ยคืออันนี้อันนี้คือบอกก่อนนะว่าข้อตกลงเนี้ยยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
อืม
อันเนี้ยไม่รู้จริงๆ แต่ก่อนหน้านี้คุณแพรวพราวเคยพูดตอนที่ เอ่อ พ่อพ่อ ไอ้พ่อเขาเนี่ยอยากให้เด็กๆมาร่วมงานวันเกิดใช่ปะ
ใช่
อืม ก็พูดคำนี้อยู่นะว่า เออ พ่อมารับได้นะ ในวันที่เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็ช่วงปิดเทอม
อืม
แต่อัปเดตมาถึงณวันเนี้ยที่แม่นกออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ทุกคนคะไม่รู้ว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่ไหม อันนี้ไม่รู้จริงๆ อืม
ใช่
อืม
แล้วแต่ละคอมเมนต์ แต่ละอันนี้เนาะ บางคนก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
เยอะค่ะกับเรื่องราวกับเหตุผลในครั้งนี้ บางคนว่าเออเนี่ยถูกต้องค่ะแมนจ้าสงสารสงสารอ่าทางฝั่งของคนโดนปิดกั้นจังประมาณนี้จริงค่ะแม่นกตะลุโตนเนาะประมาณเนี้ยแล้วคอมเมนต์แต่ละคนคอมเมนต์ได้แบบโอ้โหยาวแต่ละคนก็ยาวแต่ละคนก็อืมนั่นแหละพี่น้องคะบางคนว่าเออใช้กฎหมายในครั้งนี้เออให้แบบจัดการบ้างแม่ในเรื่องราวนี้บางคนบอกทางแม่นกเนาะ
อืม อืม ค่ะ
อืม
อืม คือชาวเน็ตก็นั่นแหละค่ะ เข้าไปคือหนึ่งแหละก็ไปให้กำลังใจแม่นกนะคะ ก็
แม่นค่ะ
คืออันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆนะว่าทางด้านคุณพ่อกับคุณย่าอย่างแม่นกเนี่ยคือได้เจอหลานอีกไหมหลังจากช่วงก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งเราก็เข้าใจแหละหัวอกคนเป็นย่าหัวอกคนเป็นพ่อเนาะก็รักลูกทุกคน
อืม แม่นค่ะ
หัวอกคนเป็นแม่ด้วย อืม ก็รักลูกแต่ใดๆเนี่ยก็อยากให้ทั้งคู่นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณแพรวพราวแสงทอง หรือว่าบอสบิ๊กรวมไปถึงย่านกนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าหาข้อตกลง หรือว่าคุยกันดีๆไหมนะคะ
อืม
อย่างที่ว่าแหละ อย่างที่ย่านกหรือว่ายายนกพูดก่อนหน้านี้เนาะว่า อ่า คืออยากให้ เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายรวมไปถึงทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เขาเนี่ยทำเพื่อลูกๆ จะทำอะไรก็นึกถึงลูกๆให้เยอะๆเนาะ
อืม
อืม
ค่ะคือจั่งว่าแหละเนาะเผื่อเขาใหญ่ขึ้นมาเขามาเจอข้อความมาเจออิหยังต่างๆนานาน่ะก็เห็นใจ
อืม ๆ ใช่
เห็นใจ
ค่ะ
เด็กๆนั่นแหละ
ใช่ แล้วเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไร
อา
เป็นเด็กที่แบบ
อืม
คือน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเด็กที่แบบเอาความเก่งของคุณพ่อของคุณแม่เขาอะ ดี เอ็น เอ ดีๆอะ คือเข้าไปในตัวเด็กทั้งสองคนเป็นเด็กที่มีความฉลาดทั้งการพูดความคิด
อืม
เรามองออกเลยว่าเด็กทั้งสองคนอันนี้ไม่ได้อวย คือรู้เลยว่าเด็กสองคนเนี่ยเก่งจริงๆ เคยเห็นคลิปน้องโตเกียวร้องเพลงปะ เออตัวแค่เนี้ยร้องเพลงและ
อืม
energy เยอะมาก น้องนาริตะก็เหมือนกัน เราอยากให้เด็กๆทั้งสองคนสดใสแล้วก็น่ารักแบบเนี้ยค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ
อืม ใดๆก็เนาะ เอฟ ซี นะคะ ก็พยายามแบบว่า คือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ แต่แบบอย่าใช้คอมเมนต์ที่มันใช้คำรุนแรง หรือว่าไปพาดพิงถึงคุณแม่คุณพ่อ
อืม
หรือว่าลูกเขาเลยนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
อืม ก็ใดๆเราก็ขอให้นะคะ ขอให้ทั้งคู่นะคะ ครอบครัวนี้ตกลงกันนะคะ หาข้อตกลงที่มันจะเป็นผลดีที่สุดให้กับเด็กๆแล้วกันเนาะสาวคำพลอย
ใช่
อืมสัก
เฮาก็นี่แหละขอเป็นกำลังใจให้กับเหมือนเดิมนี่แหละให้ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเลยกับกับเรื่องราวเพราะว่าก็ยังไม่จบเนาะกับประเด็นที่กำลังร้อนแรงขึ้นทุกวันก็
ค่ะ
นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้
อืม ค่ะ ก็
สู้ ๆ
สู้ๆทั้งทุกทุกฝ่ายเลยแหละอะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายดักฝ่ายใดอะไรหรอก เออ เราเป็นสื่อข่าวมาอัปเดตให้สู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่ฟังแล้วก็ฝากถึงนะคะ คนที่ฟังข่าวแล้วก็คนที่เสพข่าวนะคะ ก็คือเสพข่าวอย่างมีสติ แล้วก็คอมเมนต์อย่างมีสติด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ